หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องแปลก ที่มันเกิดขึ้นกับผม มาเล่าให้ผู้ชมได้ฟังกัน เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้ว มันเป็นประสบการณ์ของผมเอง เรื่องมันมีอยู่ว่า คืนคืนหนึ่งผมได้นอนหลับ แล้วผมก็ได้ฝันไป ในความฝันของผมนั้น ผมได้เห็น ผู้ชายคนหนึ่ง ใส่ชุดขาวทั้งตัว แล้วก็มีมงกุฎใบไม้อยู่บนหัว มาหาผม แล้วชายคนนั้นก็เรียกให้ผมลุกขึ้น เมื่อผมลุกขึ้น ผมก็เห็นร่างของผมนอนอยู่บนที่นอน แล้วชายคนนั้นก็พูดกับผมว่าไปกันเถอะ แล้วผมก็พยักหน้าตอบรับคำเชิญของเขา จู่ๆก็มีแสงแฟลชส่องเข้ามาที่ดวงตาของผม จนทำให้ผมนั้น แสงจ้าไป แล้วก็มองอะไรไม่เห็น พอแสงแฟลชนั้นดับลง สิ่งที่ผมเห็นก็คือ เป็นประตูขนาดใหญ่ ใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอลสองสนามต่อกัน เขาก็พาผมเดินเข้าไปในประตูแห่งนั้น สิ่งที่ผมเห็นในประตูนั้นก็คือ เห็นชายเห็นหญิง ใส่กระสอบป่านกระสอบใส่ข้าว ทุกคน เดินเข้าไปยังประตูนั้น จำนวนคนในนั้นมีมาก เบียดเสียดกันเดินเข้าไป แล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมแปลกใจ ผมเห็นผู้ชายร่างใหญ่ ถือกระบอง ด้านปลายนั้นมีหนามแหลมคม ตัวสูงประมาณแปดศอก มีทั้งหมดหกตน เดินขนาบข้างของกลุ่มคนเหล่านั้น เมื่อมีคนใดคนหนึ่งในกลุ่มนั้นไม่ยอมเดิน เขาก็ใช้กระบองนั้นฟาดไปยังขาของคนกลุ่มนั้น พอเขาล้มลงก็ถูกกลุ่มคนคอยเหยียบคอยย่ำอยู่อย่างนั้น ชายชุดขาวได้บอกกับผมว่ากลุ่มคนเหล่านี้ก็คือคนที่ทำบาป เตรียมพร้อมที่จะไปพบยมบาลในนรก นี่เป็นเพียงแค่ประตูชั้นแรก ก็ยังมีคนหนาแน่นขนาดนี้ ไม่นานนัก ก็มีแสงแฟลชเหมือนเดิม สาดเข้ามาที่ดวงตาของผม วาบใหญ่ แล้วพอแสงแฟลชนั้นดับลง ผมก็ไปยืนอยู่ที่ประตูแห่งหนึ่ง ประตูกว้างเพียงแค่ฟุตเดียวเท่านั้น พอเปิดประตู สีทอง อันใหญ่ สูง กว้างหนึ่งฟุต เข้าไปข้างใน ผมกลับเห็นเก้าอี้สิบสองตัววางเรียงกัน พร้อมกับมีกลุ่มคนทั้งสิบสองคน ถือขันน้ำ พร้อมกับดอกไม้ที่ลอยอยู่ในขันนั้น เมื่อผมเห็นอย่างนั้น ชายชุดขาวก็เลยให้ผมเดินขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้แห่งนั้น แล้วชายคนหนึ่งก็ล้างที่เท้าของผม พร้อมกับใช้ผ้าคอยเช็ดที่เท้าของผม แล้วก็พาผมเดินไปยังบันไดแห่งหนึ่ง ที่สูงมาก มองไม่เห็นหัวบันไดนั้นเลย พร้อมกับอีกคนกลุ่มหนึ่ง ที่มานั่งข้างผมทั้งสิบสองคน พาผมขึ้นไปยังบันได ผมเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ยังไม่ถึงหัวบันไดเลย ผมก็ได้ตื่นจากความหลับนั้น สิ่งที่ผมเห็นมันช่างน่ากลัวมาก ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่ดูดีๆ มันก็เหมือนกับนรกและสวรรค์ไม่มีผิด นี่เพียงแค่เห็นประตูเท่านั้น เรื่องมันก็มีเท่านี้แหละครับ หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสยองขวัญให้ฟัง มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ผมเรียนอยู่ป หก วันนั้นเป็นวันที่เราเรียนคาบสุดท้าย แต่ก็ไม่ได้เรียนเนื่องจากคุณครูนั้นติดประชุม พวกเราก็เลยหากิจกรรมทำกัน กิจกรรมนั้นก็คือการเล่นผีถ้วยแก้ว พวกเราก็เขียนกระดานขึ้นมา เป็นพยัญชนะและสระไทย เราใช้เหรียญบาทในการทำเป็นสื่อกับวิญญาณครั้งนั้น พอเราได้ทำการเริ่มเล่น เราก็สอบถามชื่อว่าเขามาจากไหน แล้วเหรียญนั้นก็ได้เลื่อนไปเรื่อยๆ ไปที่พยัญชนะ ทอธง งองู ชอช้าง ไม้หันอากาศ แล้วก็ยอยักษ์ มันทำให้พวกเรานั้นได้ตกใจกันมากสำหรับเหตุการณ์เกิดขึ้น แต่พวกเราก็ยังไม่ชะล่าใจ พวกเราก็เริ่มถามต่ออีกว่า คุณเป็นอะไรตาย เหรียญนั้นก็วิ่งไปเรื่อยๆ ไปที่ยอยักษ์ สระอิ แล้วก็จบที่งองู ผลสรุปของเกมนี้ก็คือ วิญญาณที่เข้ามาในเหรียญนี้ ชื่อว่าธงชัย ถูกยิงตาย มันทำให้พวกเรานั้นตกใจกันมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราก็เลยเชิญวิญญาณนั้นเขาออก เพราะด้วยความตกใจ โรงเรียนที่เราเล่น มันเคยเป็นป่าช้าเก่า และเชื่อว่าผีที่ถูกยิงตาย ที่เคยเอามาฝังบริเวณโรงเรียนนี้ หรือมาเก็บศพแถวๆนี้ ได้เข้ามาในเหรียญของเรา ซึ่งตอนนั้นเราเป็นเด็ก เราก็คิดอยากจะลองต่ออีกรอบหนึ่ง มีเพื่อนผู้หญิงของผม เธอชื่อแอน เธออยากรู้ว่าย่าของเธอนั้นจะเข้ามาในเหรียญหรือไม่ เธอก็เลยเชิญย่าของเขาเข้ามาในเหรียญ แต่เราก็ยังไม่เอะใจ เราจึงถามไปในกระดาษนั้นว่าคุณเป็นอะไรตาย เหรียญนั้นก็ไปที่สระเอ กอไก่ แล้วก็จบที่เลขหนึ่ง เพราะในกระดาษนั้นเราไม่ได้เขียนไม้เอกเอาไว้ เราจึงรู้เลยว่าวิญญาณที่เข้ามานั้น คือย่าของแอน ที่ได้แก่ตายในครั้งนั้น หลังจากนั้นมา พวกเราก็เลยพากันเลิกเล่น แล้วก็จะพากันไปทำบุญที่วัดที่อยู่ข้างโรงเรียน ในวันรุ่งเช้าต่อมา สวัสดีครับ พอวันนี้ผมจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ผมกับภรรยาได้พากันไปอยู่ที่กรุงเทพ และได้เช่าบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านชั้นเดียว ที่บ้านหลังนั้น ก็มีแม่นางกวักที่ตั้งอยู่บนหลังตู้ ผมกับภรรยาจึงพากันย้ายตู้หลังนั้น เพื่อที่จะกั้นอีกห้องหนึ่ง เพราะว่าห้องนั้นมันใหญ่มาก ผมกับภรรยาก็พากันย้ายตู้เพื่อกั้นห้องเสร็จเรียบร้อย พอตกกลางคืน สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น นอนไม่หลับกันเลยทั้งคืน พอรู้สึกว่าแน่นหน้าอกมาก เหมือนมีอะไรมาทับที่หน้าอก หายใจก็ลำบากอึดอัด เรื่องนี้ผมก็ไม่ได้บอกภรรยาของผม เพราะว่าเธอเป็นคนที่กลัวผีเอามากๆ พอรุ่งเช้าขึ้นมา ภรรยาของผมก็เล่าให้ฟังว่า เธอรู้สึกอึดอัดมาก ตั้งแต่ที่เราย้ายแม่นางกวักที่อยู่บนหลังตู้ เพื่อจะมากั้นห้องนั้น ผมกับภรรยาก็เลยปรึกษากันว่า จะย้ายตู้พร้อมแม่นางกวักนั้นกลับที่เดิม เพราะภรรยาของผมกับผมนั้นรู้สึกเหมือนกัน คือเมื่อคืนนั้นหายใจไม่ออก แน่นหน้าอก เหมือนมีอะไรสักอย่างที่ทับผม ผมกับภรรยาก็พากันย้ายตู้ พยายามให้ผมนั้นดันตู้ ดึงตู้ ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก ดึงไม่เคลื่อน ดึงไม่ไปสักที เพราะว่าเรายังไม่ได้ยกแม่นางกวักออกจากหลังตู้เลย พอเราได้เอาแม่นางกวักออกจากหลังตู้ พอดันตู้อีกครั้งหนึ่ง ตู้นั้นก็เคลื่อนไปได้ปกติ เหมือนอย่างกับมีล้ออยู่ข้างล่าง ผมกับภรรยาถึงกับตกใจในครั้งนั้น รู้ทันทีเลยว่า นี่เป็นฤทธิ์ของแม่นางกวักอย่างแน่นอน พอตกกลางคืนมา พวกเราได้นอนได้หลับ ก็ไม่มีเหตุการณ์ที่เป็นเหมือนคืนแรกที่เราได้มานอนกันเลย หลังจากเหตุการณ์วันนั้นจนถึงทุกวันนี้ เราก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบคืนนั้นอีกเลย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สมัยนั้นแม่ของผมกำลังเรียนอยู่ชั้น ป หนึ่ง แกเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อตอนนั้นช่วงเย็นดวงตะวันกำลังโพล้เพล้ มีผู้ชายสองคนร่างสูงใหญ่ตัวดำแดง อีกคนนึงถือสามง่าม อีกคนนึงไม่ได้ถือ ทั้งสองคนนั้นนุ่งโจงกระเบนสีแดง เมื่อทั้งสองคนนั้นได้เดินมาหาแม่ แล้วถามหาคนคนหนึ่ง แม่ก็ด้วยความกลัว แกก็ตอบไปว่าไม่รู้จักคนคนนั้น ด้วยความกลัว แกก็ไม่รู้เลยว่าสองคนนั้นตามหาใครกันแน่ แม่ของผมก็ได้ตอบไปว่าไม่รู้ ไม่รู้เพียงอย่างเดียว เพราะเนื่องจากความกลัว แกก็เลยวิ่งขึ้นบ้านไปในตอนนั้น แกก็หลบที่มุมบ้านแล้วก็ใช้เสื่อคลุมตัวเอาไว้ แกนั้นกลัวจนตัวสั่น ขณะที่แกนั้นเอาเสื่อคลุมตัว แกก็ได้ยินเสียงของทั้งสองคนนั้นใช้ใช้สามง่ามกระทุ้งที่พื้นบ้านดังตึก ตึก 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 ตลอดเวลา จนแม่ของแกขึ้นมาหา แกจึงหยุดตัวสั่นแล้วก็ออกจากเสื่อคืนนั้น แกพยายามมองหาทั้งสองคนนั้นก็ไม่เจอแล้ว ไม่รู้ว่าสองคนนั้นได้หายไปไหน เห็นเพียงแม่ที่ยืนอยู่ แกก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้กับแม่ฟัง ก็คือคุณยายของผมนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานประมาณหนึ่งเดือนได้ คุณตาของผมก็ได้เสียไป ซึ่งเป็นคุณพ่อของแม่ของผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมมีเรื่องสยองมาเล่าให้ฟัง ผมก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเกิดขึ้นกับผม เรื่องมันมีอยู่ว่า หลังจากที่ได้เปิดมหาลัยวันแรก ผมก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่หอหอหนึ่ง อยู่หลังมหาวิทยาลัย ผมได้เช่าห้อง สามศูนย์เก้า เอาไว้ เป็นห้องที่มีระเบียงติดกับถนนใหญ่ เย็นสบาย พอเข้าไปในห้อง ก็มีเฟอร์นิเจอร์ครบ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง และก็เตียงนอนพร้อมฟูกอันใหญ่ พร้อมกับแอร์เครื่องหนึ่งที่รู้สึกเย็นสบาย ผมก็เอนตัวนอน แล้วก็เผลอหลับไป จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น พอผมรับสาย เป็นของไอ้บอยที่โทรมา บอกว่าเย็นนี้มันจะมาเล่นด้วย เวลาผ่านไปจนถึงทุ่มกว่า ก็ไม่เห็นมันขึ้นมาหาผมสักที พอสักครู่หนึ่ง ก็มีไลน์เด้งขึ้นมา ผมเปิดดูในไลน์นั้น ก็เห็นภาพตรงระเบียงของผม ผมก็เลยแชทกลับไปหาบอยว่า มาถึงแล้วทำไมยังไม่ขึ้นมาอีก มันแชทตอบกลับมาว่า มึงตามสบายเลยคืนนี้ กูไม่กวนมึงหรอก สงสัยบอยคิดว่าผมเหนื่อยก็เลยอยากให้ผมพักผ่อน ผมก็ไม่ได้ตอบแชทมันกลับไป ผมก็ปิดแล้วก็นอนลง จนเผลอหลับไป แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงน้ำในห้องน้ำเปิดขึ้น ผมก็เดินเข้าไปดูในห้องน้ำ แต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ห้องน้ำนั้นแห้งสนิท เสียงที่ผมได้ยินมันอาจเป็นเสียงที่ผมฝันไป ผมก็เลยกลับมานอนต่อ ไม่นานนัก ก็มีสายลมพัดเข้ามากระทบที่ผิวหน้าของผม คล้ายกับลมหายใจของใครบางคน ผมลืมตาขึ้นมาดู กลับเห็นเพียงแค่ห้องเปล่าไม่มีใครสักคน แล้วผมก็หลับไปจนถึงวันรุ่งเช้าของอีกวัน ผมตื่นนอนขึ้นมา ผมก็อาบน้ำแต่งตัวไปในมหาลัย พอไอ้บอยเห็นผมเท่านั้นแหละ ดึงแขนผมลงมานั่งที่ม้านั่งหินอ่อน แล้วถามผมว่า เมื่อคืนมึงเปิดห้องวันแรก มึงพาผู้หญิงเข้ามานอนเลยเหรอวะ ผู้หญิงที่ไหนกัน เมื่อวานกูไปหามึง กูเห็นผู้หญิงใส่ผ้าขนหนู ยืนอยู่หน้าระเบียง กูยังถ่ายรูปให้มึงดูเลย แต่รูปที่มึงส่งมา มันก็เป็นเพียงแค่ระเบียงเปล่า ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ ไอ้บอยจับมือถือขึ้นมาแล้วก็เปิดรูปดู กลับไม่เห็นมีอะไรจริงๆอย่างที่ผมบอกมัน ผมก็เลยบอกมันไปว่าสงสัยมึงจะตาฝาดไป มันตอบแย้งผมกลับมาว่าไม่ได้ตาฝาด เพราะว่าเห็นเป็นเกือบนาทีเลยนะที่ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่หน้าระเบียง พอไอ้บอยพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ผมก็นึกได้ว่าเมื่อคืนนี้ ผมได้ยินเสียงคนเปิดน้ำในห้องน้ำ แล้วก็มีคนหายใจกระทบผิวแก้มของผม หรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่บอยเจอเมื่อคืนนั้น จริงๆ มันทำให้ผมคิดตลอดทั้งวัน ไม่มีอันจะเรียนเลยในวันนั้น จนหมดคาบเรียนแล้วก็พากันกลับหอใครหอมัน ผมก็กลับมายังหอพักของผม เมื่อผมกลับมาถึงหอพัก ผมก็มองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นมีอะไร ผมก็อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวแล้วก็นอนโกนฟู่ นั่งเล่นเฟซดู YouTube ไป จนผมเผลอหลับไปอีกครั้งหนึ่ง ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา หลังจากได้ยินเสียงคนเปิดปิดประตู พอผมมองไปรอบๆห้องแต่กลับไม่เห็นอะไรเลย ผมตัดสินใจนอนต่อ พอผมหลับไปได้ไม่นาน ผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิงฮัมเพลง ผมลืมตาขึ้นมา ผมเห็นผู้หญิงนั่งอยู่บนเก้าอี้ หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เธอกำลังหวีผมให้กับตัวเองอยู่ เมื่อผมมองไปดูที่กระจกเงาที่เธอส่องอยู่นั้น กลับเห็นแต่ตัวผมเองที่นอนอยู่บนฟูก ผมไม่เห็นเงาของเธอเลย แล้วสักพักหนึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะขยับตัวเองได้ อึดอัดมาก ไม่ค่อยออก